เมื่อวานนะคะได้ไปเดินช้อปปิ้งกันนะ เป็นวันหยุดนะคะ ก็ได้ไป Butter Bear นะ ร้านก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไปซื้อเป็น คุกกี้เนาะ เป็นคุกกี้รสรวมนะคะ Butter Bear นะคะ กล่องก็จะเป็นกล่องเหล็กแบบนี้นะ กล่องก็จะเป็นกล่องเหล็กแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ ขออนุญาตเปิด อุ๊ย เมื่อวาน ในนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบ คุกกี้รวมนะคะ ก็มีหลายหน้าแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตเอย เป็น Milk Butter Cookie นะคะ เป็นช็อกโกแลตคุกกี้นะคะ หรือว่าตัวนี้ก็คือเป็น Maple Cookie นะคะ Oatmeal Raisin นะคะตัวนี้จะเป็น Oatmeal Raisin นะ แล้วก็เมื่อวานก็ได้ไปช็อปนะคะ เป็น ตัวนี้มาด้วยนะคะ เป็นตัว Butterfly นะคะ Butterfly Plummer นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะ Butterfly นะคะ ก็จะเป็นผีเสื้อเนาะ เป็นพายกรอบอันเล็กๆแบบนี้ รสชาติละมุนมากนะ รสชาติละมุนมากนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทานนะ แนะนำเลยนะคะ ก็พอไปถึงคิวอาจจะยาวนิดนึงนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นคนจีนด้วยนะคะ กล่องหนึ่งอยู่ที่เดี๋ยวขอเปิดดูบิลให้ดูนะคะ กล่องหนึ่งจะอยู่ที่ 695 บาทนะ แล้วก็ตัว Butterfly Cookie อยู่ที่ 170 นะคะ ร้านรับ Alipay ด้วยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนจีนนะคะ ใครที่อยากจะสั่งซื้อสามารถไปได้ที่สุขุมวิท 33 เนาะ Emphere นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยเจอกัน ร้านใหม่ ร้านหน้านะ